จุดเด่นของ Roovtect นี่คือโครงหลังคาเลย อยากให้คุณบีแนะนำนิดนึงว่าสินค้าตัวไหนเป็นไฮไลท์เลย อาจจะเริ่มต้นกับจุดไหนคือจุดไฮไลท์ของ Roovtect แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆ move กันเข้าไป
ในของ Roovtect เราเนี่ยคือเราจะมีการออกแบบแล้วก็มีการคุยกับลูกค้า แล้วก็คำนวณ load แรงโดยวิศวกรทุกครั้งก่อนที่จะผลิตที่โรงงาน แล้วก็ไปติดตั้ง เดี๋ยวผมจะพามาดูขั้นตอนด้านนี้ก่อนเลยฮะในด้านนี้นะครับจะเป็นรูปแบบของ Modern Series ใน Modern Series ตัวนี้เนี่ยเราสามารถ take span จากเสาซ้ายไปถึงเสาขวาได้กว้างสูงสุดเนี่ย 12 เมตร โดยที่ไม่ต้องมีเสากลางเลย ซึ่งอันนี้เราริเริ่มจากตัวหน้ากว้างก่อน อย่างบ้านของลูกค้าหลาย ๆ หลังนะฮะเขาอยากจอดรถได้ 3 คันถึง 4 คัน แต่โดยปกติแล้วถ้าเป็นหลังคาทั่วไปเนี่ยจะหน้ากว้างได้แค่ 6 เมตรแล้วก็ต้องมีเสาคั่นละ
5 เมตร
การถอยรถเข้าไปจอดเนี่ยก็จะเกิดปัญหา
ไม่ใช่ว่าการเอาโครงหลังคามาเนี่ยยกเหล็กไปตั้งหน้างานแล้วเชื่อม
ถูกต้องครับ
ทุกอย่างเขาเรียกว่าออกแบบผลิตแล้วไปติดตั้ง ไม่มีการไปเชื่อมหน้างาน ลด process ขั้นตอนในการทำหน้างาน เพราะเราออกแบบจากโรงงานปุ๊บนะครับเราสามารถคุม quality ได้ด้วย 2 สามารถออกแบบได้ใหญ่ขึ้น
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ไปปรับตามหน้างานทั่วไป ต้องบอกว่าความเป็น professional ด้านนี้เป็นสิ่งที่ Roovtect ถนัดแล้วก็ชำนาญมาก